ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ หลายท่านอยากมีรถไว้กลับบ้านในช่วงวันหยุดยาว เราซื้อความสุขสบาย สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เคารพรักด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้เนี่ยเราต้องตามกระแสกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ปี ยี่สิบสอง นะฮะ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ แคปตัวเตี้ยเนี่ยกับสี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ยอันกล้าพูดได้เลยนะครับว่าในส่วนหนึ่งส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่ส่วนมากเขาจะเล่นเป็นตัวรองท็อปนะครับ และก็ตัวท็อปไปเลย แต่คราวนี้เนี่ยมันติดอยู่อย่างเดียวฮะทำไมเราถึงเห็น แอล ดี เอ เยอะมากกว่าตัว Z เพราะว่า Z มันรอรถป้ายแดงนานมาก นี่คือหนึ่งเหตุผลอาจจะมีในเรื่องของปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมมามากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างบางที่นะครับ มันอาจจะมีตัวนี้เลย และสำหรับใครที่อยากจะได้แบบความใหม่และมันเป็นออปชั่นของตัวรถที่ดีจริงๆ อันก็มีคันนี้มารองรับและก็แนะนำให้ดูเหมือนเช่นเดียวกันนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างซื้อ แอล ดี เอ เนี่ยตรงนี้คือจบ เพราะว่าฟังก์ชันในการใช้งานที่เราสามารถพูดได้ว่ามันใหม่ มันมารวมอยู่ในตัวรถอย่างแบบนี้ อันนี้คือโอเค เรายอมรับได้นะครับ แต่ Isuzu เนี่ยไม่ว่าจะทำคลิปรถรุ่นไหนก็ตามแต่ มันติดมันเสียแค่อย่างเดียวคือฟังก์ชันในการใช้งานมันอาจจะสู้รถรุ่นอื่น ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดยังเป็นแบบนี้โอเค เรายอมรับได้ เราเข้าใจกับมันได้ และเรายินดีที่จะเสียเงินซื้อมันเป็นของเราอ่านะครับ ต้องแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ ไฟหน้าก็แบบนี้เขาเรียกว่าไฟหน้าตัวท็อปนะฮะ แต่ว่าตัดหมอกก็จะเป็นตัวหลอดไส้แบบธรรมดา ไอตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับ บางคันเนี่ยมันอาจจะเป็นเกรด L แอล ดี เอ นะฮะ แอล ดี เอ ปุ๊บเขาอาจจะเปลี่ยนตัดหมอกมาเป็นตัว แอล อี ดี แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเป็น แอล อี ดี มาจากโรงงานเนี่ยคือมันจะเป็นตัว Z นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราต้องดูกันดีๆ มันไม่ใช่แค่ว่าพี่ๆต้องดูกันดีๆนะ อันก็ต้องดูดีๆด้วย ตรงนี้มันคือเป็นความรับผิดชอบเราต้องช่างสังเกตกับตัวรถที่เราจะเอาเข้ามาขายกันสักนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้มาดูเครื่องกันนิดหนึ่ง เครื่องใน หนึ่งจุดเก้า ส่วนใหญ่พักหลังมานี้นะครับ อันจะเห็นหลายท่านเนี่ย เห็นหลายท่านเลยนะ ที่ทักมาหลังบ้านเนี่ยถามว่า อ่าเครื่องเนี่ย มันมีการ map มาไหมนะครับ การ remap เครื่องเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ได้ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเจอเยอะๆนะครับ ในที่ผ่านมาก็คือจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นี่แหละ มันจะเจอเยอะกว่ารุ่นอื่นเนี่ยเยอะนะครับ แต่ตรงนี้ครับอันพูดเพื่อความ มั่นใจก่อน ว่าถ้าเกิดอย่างคันไหนมันมีเปลี่ยนท่ออันบอก คันไหนมี remap อันบอกนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเราเราอาจจะไม่ใช่ร้านทำเครื่องซิ่ง หรือว่าแต่งแรงม้าเพิ่มเติมอะไรอย่างแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างจุดสังเกตในการที่มัน map มาเนี่ยหรือว่ามันเปลี่ยนอะไรมามากกว่านี้ หรือว่าอย่างเปลี่ยนคลัตช์สิบหก ก้อนอะไรอย่างพวกเนี้ยอันจะสามารถสังเกตได้ และถ้าเกิดอย่างมันไม่ชัวร์จริงๆ อันไม่ได้มายืนนึกเอาเองหรอกครับ อันก็จะเอาไปร้านเพื่อที่อันจะได้ตรวจสอบด้วยนะครับ แต่ตรงเนี้ยคือถ้าเกิดอย่างเราได้มีการลองขับจริงๆเนี่ย มันจะรู้ได้เลยว่าเฮ้ยคันนี้แม่งไม่เดิมนี่หว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกับคันที่เราเคยขายมาก่อนหน้านี้ มันจะรู้ได้เลยครับ เพราะนั้นตรงเนี้ยไม่ต้องกังวลว่าอันจะไม่ได้มีการบอกอันบอกหมดนะฮะซื้อแล้วซื้อทั้งทีนะครับ ถ้าเกิดซื้อกับที่เนี่ยมันก็ต้องเอาให้ดีที่สุด มันก็ต้องเอาให้แบบจริง ๆ แบบนี้นะครับ ตรงนี้อันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อฟรี ไม่มีอะไรมากครับดีเซลบล็อกเล็กนะ ประหยัดเน้นในเรื่องตัวความประหยัดเลย อันนี้คือเป็นตัวจุดหลักและและเป็นจุดโดดเลย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราเทียบจริงๆเนี่ยพันเก้านะ ใช้งานในตัวเมืองและรถแบบติดๆเนี่ย มันประหยัดจนน่าตกใจ ไม่ใช่ว่า สามพัน ไม่ประหยัดนะฮะ ประหยัดเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอย่าง Isuzu เนี่ยตัวรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะโดดมาก็คือเป็นในเรื่องตัวความประหยัดน้ำมัน อันนี้คือเป็นสิ่งที่มันจะโดดมาทันที อย่างแบบนี้นะฮะรถอายุปีเดียว warranty ศูนย์เหลือ ไมล์อยู่ในหลักหมื่นโล โคตรน้อยโคตรใหม่ แล้วก็ถูกกว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณสักแสนแสนหกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือมันจะเป็นตัวรองท็อป การการขายในราคาเป็นเกรดเนี่ยนะฮะรุ่นย่อยเนี่ย S เนี่ยมันก็อยู่ในอีกราคาหนึ่งนะครับ S Auto ก็คือจะอยู่ในอีกราคาหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอย่างมันห่างกันว่า S L แล้วก็มาเป็น แอล ดี เอ เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันแค่หมื่นสองหมื่นมันแตกต่างกันเกินห้าหมื่นนะครับ เพราะนั้นอย่างตรงเนี้ยเราก็กล้าที่จะพูดได้เลยว่ายังไงเราประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดง นี่คือเราซื้อความคุ้มค่า เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้ฮะอันต้องบอกกับพี่ๆถ้าเกิดมือหนึ่งไม่ไหวไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องคิดมาก อันมีมือสองที่ดี และมือมีสองที่เหมือนออกห้างป้ายแดง คอยให้เลือกกันอยู่แล้วนะครับ ซื้อรถกับซื้ออันได้เลยนะครับ สีด้านข้างสีเดิมนะฮะเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีการขัดสีให้ ถ้าเกิดเราลองสังเกตดูจุดแตกต่างนะครับ ก็คือจะเป็นตัวโลโก้คำว่า Spec Cab ถ้าเกิดอย่างเป็นตัว S เนี่ยมันจะอยู่ใต้กระจกมองข้าง แต่ถ้าเกิดเป็นเกรดที่เป็นตัว L หรือว่า แอล ดี เอ ขึ้นมา จะอยู่ตรงตัวแก้มด้านบนนะฮะหรือว่าในระนาบเดียวกับตัวกระจกมองข้างแบบนี้ ล้อเนี่ยล้อเดิมจะเป็นลายนี้นะครับ แล้วก็ยางติดรถมาเลยเนี่ยจะเป็น Bridgestone นะฮะอันนี้คือของติดรถไม่ใช่สิ่งที่อันทำเพิ่ม นี่คือเป็นของติดรถ แต่ถ้าเกิดเราดูขนาดของตัวยางเนี่ยหรือว่าความใหม่ของตัวยางเนี่ยก็ถือว่าใหม่มากนะฮะรถมันมีการใช้งานมาน้อย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดถามว่าเอาไปตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ Isuzu ได้ไหมตามสบายครับได้ทันทีไม่มีขัดข้องไม่มีข้อแม้สมมุติว่าอย่างอันอยากจะได้คันนี้เนี่ยอันมีเพื่อนที่ดูรถยนต์มือสองเป็นอันมีช่างที่อันรู้จักเขาสามารถดูรายละเอียดตรงจุดอื่นสำหรับตัวรถยนต์ได้พามาดูได้เลยหรือว่าบางคนอาจจะมีเพื่อนทำงานอยู่คีย์ข้อมูลนะฮะตรงนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับเอาไปตรวจสอบได้เอาเลขตัวถังเอาเลขคัสซีเอาเลขเครื่องยนต์เอาไปเลยครับเต็มที่ตามสบายนะฮะแล้วก็ฟิล์มจะมีการติดมาแล้วนะครับคิ้วกันศาสตร์มีการติดมาแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างฟิล์มเบอร์ทึบแบบเนี้ย อันนี้มันจะไปจำกัดจุดไม่ได้เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยสรีระขนาดของตัวร่างกายมันไม่ได้เท่ากันแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองสำหรับอย่างบางคนเนี่ยสายตาอาจจะไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่างของแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างดูแล้วพี่ๆครับพี่ๆดูแล้วเนี่ยว่ามันทึบจนเกินไปกลัวว่ามันอาจจะมองไม่คงไม่เห็นอะไรอย่างพวกนี้เปลี่ยนได้อันเปลี่ยนให้ฟรีแต่ต้องดูคลิปแบบมานะคราวนี้อันใช้ดูดัวด้านในนิดนึงครับ คือถ้าเกิดอย่าง แอล ดี เอ เนี่ยซื้อได้ สมมุตินะว่าตัว Z เนี่ยมันไม่มี แอล ดี เอ เนี่ยซื้อได้ เพราะว่าฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันใหม่เนี่ยมันอยู่กับตัว แอล ดี เอ เนี่ยมันมีนะครับก็คือจะเป็นจอทัชสกรีน Android Auto Apple CarPlay นะครับแล้วก็ บี ที เชื่อมต่อบลูทูธพวงมาลัยมัลติ ถ้าเกิดอย่างเราจะใช้เป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay เนี่ยมันสามารถต่อกับตัวบลูทูธแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับคืออย่างรถพวกนี้มันไม่ได้มีอะไรมากนะฮะและอันก็สามารถพาดูทั้งหมดได้เลยโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าในการทำคลิปมาแต่ละคลิปเนี่ยน่าจะไม่มีการพลาดนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างตรงไหนอยากจะแนะนำอันเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้อันปรับปรุงมากกว่านี้คอมเมนต์บอกกันได้อันจะได้อ่านคอมเมนต์ที่พี่ๆคิดด้วยเป็นเหตุผลและความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ๆนะครับเพราะนั้นเราอาจจะไม่ได้แบบสนิทสนมหรือว่ารู้จักอะไรกันดีนะครับแต่เราสามารถคุยกันได้นะฮะก็คิดซะว่าอันเป็นเหมือนน้องชายคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับซอกในเดิมนะฮะหัวกงหัวเก๋งกระบะไม่มีการถอดไม่มีการโดนชนตูดมานะครับแล้วก็คัดทรงคัดซีแหนบทุกอย่างโช้คช่วงล่างเป็นของเดิมทั้งหมดนะฮะทรงรถที่มันมาตั้งแต่โชว์รูมเนี่ย คือมันออกที่จะสูงนะอันว่ามันสูงกว่ารีโวนะถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันจะเอา Z Z Edition ตัวแคป มาทำเทียบกับตัว Isuzu แบบดูให้ดู แต่ถ้าเกิดอย่าง Z Edition เนี่ยคือมันจะเป็นรถที่มีโป่งซุ้มล้อแต่ตรงนั้นคือเราไม่ดูเราจะดูระยะความสูงของตัวรถว่ามันอยู่ในอ่าระดับเดียวกันไหมหรือว่ารุ่นไหนคือมันสูงกว่าอ่าเดี๋ยวจะทำให้ดูในคลิปหน้านะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ย เป็นไฟท้ายตัวท็อปนะครับกล้องมองหลังมีโลโก้โลโก้ทุกอย่างครบนะฮะสีบรอนซ์เนี่ยเป็นสีอีกสีที่สวยนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายอันลืมบอกไปอย่างหนึ่งเอางี้ดีกว่าอันว่ามันน่าจะขาดตรงนี้ไป ถ้าเกิดเอาตรงนี้มาอุดจุดบอดตรงนั้นได้จิ๊กซอว์มันจะเป็นภาพที่สวยเลยล้อแม็ก ล้อแม็ก เอาอย่างนี้ ถ้าเกิดดูดูคลิปอันมานะ ล้อแม็กเนี่ยมาเลือกกันเลย นะครับ ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าทรงแบบนี้เฮ้ยโอ้โหไหนไหน อันไหนไหนพี่ซื้อทีนึงจัดให้พี่หน่อยวะเดี๋ยวมาคุยกันได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วของเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างคันนี้เนี่ยราคาเราตั้งขายไว้ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าพัน บาทแต่สามารถลดให้ได้ทันที สามหมื่น นะฮะลดเลยทันที สามหมื่น บาทมันจะเหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือในขั้นตอนแรกอันสามารถแถมส่วนลดให้ได้เลย สามหมื่น ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้อผูกมัดนะครับแล้วก็ตัว แอล ดี เอ ปียี่สิบสองคันนี้ดูคลิปอันมาออกรถในเดือนนี้จองร้อยเดียวอันให้เงินสดกลับบ้านอีก เก้าพัน จัดส่งฟรีทั่วประเทศน้ำมันเต็มถังดอกเบี้ยอยู่ประมาณสองกว่าบาทนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครนึกออกก็น่าทราบกันดีว่าจะพูดว่าอะไรตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวครับไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่มีเครดิตเดี๋ยวจะทำทุกวิถีทางให้ใช้เงินออกรถน้อยที่สุดนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับตัว แอล ดี เอ คันนี้โทรหานิดนึง ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ ซื้อรถยนต์มือสองถ้าเกิดต้องการความมั่นใจซื้อกับอันเผาลอยหรืออันปฏิพัทธ์ออโต้และซื้อที่ไหนซื้อที่ปฏิพัทธ์นะฮะไม่เกินจริงไม่เกินไปและนี่คือของจริงแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปเนี่ยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ